ขบวนรถพิเศษสินค้าห่อวัตถุด่วนที่ เก้าแปดห้า ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกนำโดยดีเซล สี่สี่หนึ่งสาม ความยาวรถพ่วงตลอดขบวนอยู่ที่ หก คันเท่านั้นครับ แบ่งเป็นพบห สำหรับขนสัมภาระชิ้นใหญ่และมอเตอร์ไซค์นะครับ จำนวน สาม คัน แล้วก็รถสัมภาระแบบโถง สองคันนะครับเป็นรถเสบียงทั้งคู่ด้วยนะครับแล้วก็รถนอนพนักงานอีกหนึ่งคันครับ